ครั้งหนึ่ง โลกใบนี้ไม่ได้มีมนุษย์แค่แบบเดียว บนผืนโลกเดียวกันมีมนุษย์อยู่สองสายพันธุ์หลัก สายพันธุ์แรกคือ โฮโม นีแอนเดอร์ทาเลนซิส หรือ Neanderthal รูปร่างใหญ่ แข็งแรง และทนความหนาวได้ดี เหมาะกับโลกยุคน้ำแข็ง อีกสายพันธุ์หนึ่งคือ โฮโม เซเปียนส์ มนุษย์แบบเดียวกับพวกเราในปัจจุบัน ร่างกายเพรียวกว่า เคลื่อนไหวคล่อง และใช้พลังงานได้คุ้มค่ากว่า ทั้งสองสายพันธุ์ใช้เครื่องมือหิน รู้จักไฟ และล่าสัตว์เหมือนกัน แต่ความแตกต่างสำคัญอยู่ที่การสื่อสารและการร่วมมือ โฮโม เซเปียนส์ วางแผนและทำงานเป็นกลุ่มใหญ่ได้ดี เมื่อโลกเปลี่ยน อากาศแปรปรวนและอาหารลดลง สายพันธุ์ที่ปรับตัวได้หลากหลายกว่าจึงได้เปรียบ ในที่สุด Neanderthal ก็หายไปจากโลก แต่ ดี เอ็น เอ ของพวกเขายังหลงเหลืออยู่ในมนุษย์ปัจจุบัน คำตอบจึงไม่ใช่ใครแข็งแรงกว่า แต่คือใครปรับตัวได้ดีกว่าครับ